ที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เขาที่เขมรก็อยู่นานแล้วอยู่ตั้งแต่ปีสองศูนย์แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างเห็นว่าเป็นพื้นที่ที่ที่กำหนดว่าเป็นพื้นที่ของของกัมพูชา นะครับที่แล้วก็หลังจากเราสำรวจปีสี่เก้าก่อนส่วนหนึ่งก็ก็คือหลักเขตเนี่ยเป็นหลักเขตที่ไทยแล้วก็ยอมรับว่าตรงนี้เป็นของกัมพูชา ชมใช่ใช่ชุมชนบ้านหนองจานส่วนบางคืออยู่ในเขาอยู่ในพื้นที่ของเราบางส่วนคือไม่ใช่พื้นที่ของเราพื้นที่ที่ยังเป็นพื้นที่ที่ยังแย่งสิทธิ์กันอยู่นะ เคยอยู่ตรงไหนฮะไม่มีแล้วครับ ไม่มีก็นะไม่มีไม่มีเคยอยู่ คือล้ำเข้าไปอยู่ในของเขาว่าจะจะพูดอย่างนี้ก็ได้นะ ไม่มีให้แต่ถ้าผมผมอยู่ตั้งแต่ปีปีสองสามมาไม่มีให้สหประชาชาติที่ไหนมาดูแล สหประชาชาติตรงไหน
แสดงว่าตอนนี้ในของทางกลาโหมยอมรับว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นของกัมพูชา
พื้นที่ขณะนี้กำลังดูแลอยู่มันเป็นบางส่วนนะครับต้องไปดูในพื้นที่ไม่ใช่ว่าผมไม่ยอมรับว่ามันพื้นที่บางส่วนที่กำลังดูแลว่าตรงไหนเป็นของอะไรของใครเขามีหลักเขตของกัมพูชาอยู่หลักเขตของไทยอยู่ค่อนข้างจะแล้วก็เราก็มาตกลงกันซึ่งก็ทำมีคณะกรรมการ เจ บี ซี ซึ่งเขากำลังตกลงกันอยู่นะครับ
ที่
ไม่มีครับไม่มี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 โฉนดโฉนดตรงไหนครับเอามาให้ผมดูหน่อยดิ
หมายหมายถึงว่าแล้วที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนว่าในบริเวณ
ร้องเรียนตรงไหนล่ะมันอยู่ตรงไหนล่ะครับมานี่มันไม่มันไม่มีโฉนดโฉนดตรงไหนล่ะครับโฉนดในประเทศไทยโอเค นะครับ